เผยสาเหตุหย่าสามีฝรั่ง ตั้งแต่ลูกทุ่งสาวสุนารี ราชสีมาเลิกกับอดีตสามีเด็กไปก็ไร้ข่าวคราวเรื่องหัวใจออกสื่ออีกเลยแต่วันนี้เธอจะมาเปิดใจครั้งแรกผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด พร้อมเคลียร์สาเหตุเลิกสามีเก่าเพราะเรื่องบนเตียงจริงหรือ กับคุณวอลเตอร์ยังได้ติดต่อคุยกันอยู่ไหม สุนารีไม่เลยค่ะหลังจากหย่าก็ไม่ได้คุยแต่ก่อนหน้านั้นก็มีคุยบ้างพอเราหย่าเขาก็เป็นคนอื่นไปแล้วไม่ได้มีเรื่องอะไรที่ต้องคุยกัน หลายคนยังสงสัยถึงสาเหตุของการหย่าร้างสรุปให้ฟังสั้นๆได้ไหม สุนารีจริงๆแม่ไม่อยากพูดถึงเพราะเราพูดฝ่ายเดียวมันไม่แฟร์สำหรับเขาแต่แม่จะบอกว่ามนุษย์เรามันจะมีอยู่ไม่กี่สาเหตุหรอกที่จะทำให้คนเลิกกันได้หนึ่งเรื่องมือที่สามสองเรื่องไม่ให้เกียรติพ่อแม่เราสามเรื่องไอ้นี่ลูกเราเนี่ยสามข้อที่จะทำไปให้ชีวิตครอบครัวแม่พัง เวลาเราอายุห่างกับแฟนเยอะๆเรื่องบนเตียงมันมีปัญหาไหม สุนารีจริงๆมันไม่มีหรอก แต่ว่าพออยู่กันนานๆบางทีมันอิ่มตัวไม่ต้องอายุต่างกันเหมือนแม่ก็ได้บางคู่เด็กด้วยกันทั้งคู่พอมันถึงจุดหนึ่งมันก็มีปัญหาที่ต้องเลิกราไปมันอาจจะมีบางช่วงที่แม่เป็นไหวทองให้ไม่ได้ตลอดเหมือนช่วงที่เราปกติแต่มันไม่ถึงกับว่าให้ไม่ได้เลย แต่จริงๆแม่ว่ามันอยู่ที่ตรงนี้แหละเพราะตรงนี้มันไม่ใช่ใจมันจางพอตรงนี้มันไม่ใช่ทุกอย่างมันก็ไม่ใช่ไปหมด ช่วงที่มีปัญหาแม่มีเพื่อนรอบข้างเยอะมากแต่แม่ก็เลือกที่จะไม่ปรึกษาใคร สุนารีใช่ค่ะไม่มีใครรู้รู้พร้อมกันวันที่แม่ลงวันที่พี่สาวแม่เสียวันนั้นแม่เหมือนฟิวขาดเพิ่งจะเสียเขาไปแล้วพี่สาวมาเสียอีกก็โพสต์ลงสตอรี่เหมือนตัดพ้อโชคชะตาเฉยๆตั้งใจว่าจะจัดการรักกับมันได้เลือกที่จะปรึกษาน้องไม่ให้คนรอบข้างรู้ทำงานก็ไปทำปกติไม่มีใครรู้เลยจนมีข่าวออกมาครูบอกให้หนูหนูมีปัญหาแล้วที่ผ่านมาไม่เคยรู้เลยครูบอกไม่รู้สึกไม่เห็นอะไรเลย ถึงเวลาต้องทำงานมีแอบร้องไห้บ้างไหม สุนารีเวลาทำงานก็ปกติถ้าอยากจะร้องก็มาร้องที่บ้าน เขาบอกว่าการที่เราแบกอะไรไว้คนเดียว โดยที่เราไม่ได้พูดให้ใครฟังมันไม่ได้ระบายออกมันจะหนักอยู่ในอกทำไมถึงเลือกที่จะแบกไว้คนเดียว สุนารีจริงๆมีผู้จัดการคนหนึ่งที่รู้เรามีอะไรก็จะคุยกันแต่แม่ว่ามันเป็นเรื่องที่แม่จัดการได้ผ่านชีวิตแบบนี้มาหลายครั้งมันเหมือนกับว่าเข้าใจชีวิตคนเรามีพบเราก็มีจากเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสุดท้ายเราต้องยอมรับความจริงไม่มีอะไรจีรังสักอย่างโอเคช่วงที่เข้ามาเราทำหน้าที่ให้ดีที่สุดมันอยู่ได้นานแค่ไหนสั้นแค่ไหนเราก็ไม่รู้แต่ว่าโอเคช่วงที่เรารักกันที่รู้สึกดีๆต่อกันควรจะกอบโกยความสุขไว้ไม่คิดแบบนั้นสุดท้ายถ้ามันหมดเวลาต่อกันก็ไป พอกลับมาโสดอีกครั้งแต่งตัวแซ่บมากขึ้น สุนารีไม่หรอกมันก็เหมือนชีวิตเป็นของเราแล้วอย่างที่บอกพอแม่มีแฟนมีครอบครัวแม่จะเกรงใจสามีอาจจะแต่งนู่นนี่นั่นมากไม่ได้เกรงใจเขากลัวไม่เหมาะแต่พอเราโสดแล้วเราจะโพสต์ถ้ายังไงก็เรื่องของเราแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากมายรักตัวเองหันมาดูแลตัวเองสร้างคุณค่าให้กับตัวเองอย่าไปให้ค่าคนที่ไม่เห็นค่าเรา